คะ อะไรนะคะ ตรงนี้มีแมวกี่ตัว
มีหนึ่งตัว
เป็นเสือ
โอ้ยไหนไหน
ใส่ไม่ฟังอ่ะ
ไหนไหนขอหน่อย
ตีอะไร
ไหนขอหน่อย
ตรงนี้มีไม่เมื่อกี้หนูพี่บอกว่าแฟนคลับน้องเนยเรียบร้อยเนาะ
ไหนขอแบบแซบๆหน่อยสิ
อยากดูแซ่บๆเหรอคะ
ครับ
ฝาก 9 เมษาด้วยนะ
ขอ
โอ้
ไม่เอาตรงเนี้ยขอแอคแซบๆสักแอคหนึ่ง
มือ รอกดเลยไม่กัน
นานไปเปล่านานไปเปล่า
ไม่นานอีกไม่กี่วันเอง
โปรโมทไงโปรโมท
แล้วYouTube อะครับจะอัพเมื่อไหร่
อะไรนะคะ
YouTube อะ
เออโอ้โห
YouTube อีก บอกเลยแล้วกัน วันนี้วันที่ 9 30 31 วันที่ 31 จะปล่อยคลิปแรก แต่ว่า จะเป็น
ตีเลยครับตีเลย
ที่บอก spoil อะไรว่าคนหนูเปิดช่องมาหลายแบบหลายเดือนมาก แล้วก็ไม่มีคลิปแรกสักทีแล้วเขาก็คิดในใจว่าไม่ทำแล้วใช่ไหม ก็เลยบอกให้ใจชื้นว่าเดี๋ยวจะมีคลิปแรกออกมาค่ะ แต่ว่า คลิปแรกไปรอดูไปรอดู
เก็บไว้กี่คลิปละถ่ายไว้กี่คลิปละ
ไม่บอก
อ้าวจะได้รู้ไงว่ามีสต็อกไม่ใช่ว่าคลิปเดียวแล้วหาย
มีเพราะว่ามันมีทีมที่เขาทำให้นี้จะง่ายขึ้น หนูไม่ได้ทำคนเดียวแหละ ก็จะมีพี่ที่เป็นทีมแบบทีมถ่ายทีมช่วยคิดแล้วก็ ตัดลงให้เรียบร้อยแล้ว
เพื่อนเพื่อนด้วยปะ
อะไรนะคะ
เพื่อนเพื่อนด้วยปะ
เพื่อนเพื่อนด้วยเปล่า ส่วนใหญ่ไม่เกี่ยวกับหนู
ไม่ ไม่ใช่หมายถึงแบบเพื่อนเพื่อนสนิทหนูอะ
คะ
สี่โฟมังกี้อะ
อ๋ออันนั้นทำเอง แล้วเพื่อนก็ทำงานเพื่อนไม่ว่างแล้วตอนนั้น
เอ้า อะไรเนี่ย
แล้วแต่อารมณ์มันแล้วแต่อารมณ์
อืม
เขา
อยากคุยด้วยไหมคะ
มี sample
ไม่รู้จะ
ความแซ่บก่อนวันที่ 9ไหมเหมือน sample teaser teaser
ขอจะเปิ้ลกันนิดนึงจะเปิ้ลกันนิดนึง
เนี่ยตรงเนี้ย
teaser YouTube เหรอ
ไม่ไม่ว่า
ไม่ teaser วันที่ 9ความแซ่บเนี่ย
ความแซ่บแบบขอแบบ simple นิดนึง spoil หน่อยหน่อย
โอ้ยไม่ได้ โชว์มันน้อยอ่ะ spoil มัน
ก็ไปเพิ่ม
รู้เลย รู้เลยอ่ะ
ก็ไปเพิ่มนะจ๊ะ
พี่โดนัทตีเลยตีเลย
เพิ่มมาอีกเพิ่มมาอีก
เดานะ
อ่า อ่า
อ่ะไม่ทัน
ไม่รู้อาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวก็ได้
คือจะอยู่
เพราะว่ามีออมีต่อมีตาหวานอยู่ด้วยข้างๆเวที
หวังอะไรกันเนี่ย พูดอะไรกันเนี่ย
อย่าคาดหวังเดี๋ยวผิดหวัง ไปแบบ joy ๆไปแบบใช้เวลาร่วมกัน เนาะ
อ้าว
มีแมวกี่ตัวคะตรงนี้
ไปเนี่ย
มีแมวแค่ตัวเดียว
ไวเบรก
เขินไหมถามจริง
ไม่เขินหรอกคนเยอะแยะ
อยากกลับบ้านกันยัง
ยัง
อันนี้อยาก
เมื่อกี้แม่โทรมาบอกแม่ว่า แม่ออกมาแล้วแม่บอกว่า อยู่กับเขานานๆเลยลูกถ่ายรูปเยอะๆนานๆได้เจอกันที
ใช่ ต้องทำตามแม่บอก
ความจริงแม่บอกว่า แม่บอกรถติดเหรอปกติ
แม่บอกรถติดใช่ไหม
แม่บอกแม่เราได้
แม่รถติดแหละความจริงอะแม่แค่อยากบอกว่าให้อยู่นาน
ตี 2เนาะตี 2
ได้นะได้นะอยู่ได้นะ
ได้นะบ้านพี่อยู่แค่นี้เองนะ
จัดทอล์กโชว์ไหม
ได้ เอาเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ได้
ได้